สวัสดีค่ะ มีอะไรช่วยเหรอคะ
พอดีว่าฉันจะพาคุณป้ามาถอนเงินที่กู้ไว้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนขอบัตรประชาชนเอาไปเช็คในระบบหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ยอดกู้ 500,000 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ เราทำรายการสักครู่นะคะ
ขอโทษนะคะ ทำไมคุณป้าเขาดูหน้าซีดๆล่ะคะ
นั่นสิคะ ไม่สบายหรือเปล่าคะคุณป้า
อ๋อ ปกติก็เป็นแบบนี้นี่แหละค่ะ คุณป้าเขาไม่ค่อยดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบคุยกับใครด้วยค่ะ
แต่ดูแล้วป้าน่าจะไม่ค่อยไหว พาไปโรงพยาบาลก่อนไหมคะ
เดี๋ยวฉันเรียกรถโรงพยาบาลให้ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเราเซ็นรับเงินเสร็จก็จะรีบกลับแล้ว ป้าจุ๋มคะ หนูพาป้าจุ๋มมาธนาคารแล้วป้าจุ๋มต้องเซ็นชื่อรับเงินเองนะคะ หนูเซ็นให้ป้าไม่ได้นะ ป้าจุ๋มคะได้ยินหนูไหม โอเคค่ะ ป้าจุ๋มได้ยินหนูแล้วนะ เอาเอกสารมาเลยค่ะ จะได้รีบเซ็น
ค่ะค่ะ
ป้าจุ๋มคะ เซ็นเอกสารค่ะ เซ็นให้เสร็จๆสักทีสิคะ หนูจะได้ไม่ต้องปวดหัวไปมากกว่านี้
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
ทางเราต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของผู้ถือบัตร เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลอีกครั้งนะคะ
มันจะอะไรนักหนาเนี่ยนึกว่าเซ็นๆก็จบละ
ช่วยยืนยันวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบัตรด้วยค่ะ
28 สิงหา 2502
แล้วที่อยู่สำหรับการจัดส่งเอกสารตามบัตรประชาชนเลยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ค่ะ ตามนั้นแหละ
คุณแน่ใจเหรอคะ
ค่ะ แน่ใจค่ะ
แต่ในระบบคุณชมพูนุชลงที่อยู่จัดส่งเอกสารไว้อีกที่หนึ่งนะคะ
สรุปคุณรู้ไหมคะ ว่าที่อยู่คือที่ไหน
ถ้าไม่สามารถยืนยันที่อยู่ได้ ทางธนาคารก็อนุมัติเงินกู้ก้อนนี้ให้คุณไม่ได้นะคะ
เธอตอบไม่ได้หรอกว่า เพราะที่อยู่ในเอกสาร คือที่อยู่ของฉันไงล่ะ
พี่ออม
ได้จ้ะหลานรัก เดี๋ยวป้าจะกู้ธนาคารให้สัก500,000พอไหมลูก เดี๋ยวป้าใส่ที่อยู่ของหนูไปนะ จ้า ป้าก็คิดถึงหนูเหมือนกัน ถ้า500,000ไม่พอบอกป้านะ จ้าหนูออม ป้าก็รักหนูจ้า ทางธนาคารอนุมัติเรื่องเงินกู้แล้วเหรอคะ สามารถเข้าไปเซ็นรับที่ธนาคารได้เลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำค่ะป้าจุ๋ม
ขอบใจลูก
ป้าจุ๋มขาพอดีว่าวายอยากจะขอยืมเงินอีกสัก100,000นะคะ
ฮะ
วายอยากจะเอาไปโรงเรียนทำขนมนะคะ
แต่เงินที่วายืมป้าไปครั้งที่แล้ว วายังไม่คืนป้าเลยนะลูก
ก็ค่าคอร์สมันแพงนี่คะ วาขอยืมหน่อยนะคะ ส่วนเงินที่วายืมไปครั้งที่แล้ว เดี๋ยววาหามาคืนให้ค่ะ
ช่วงนี้ป้าไม่ค่อยมีเงินน่ะ ป้าขอโทษด้วยนะ
นี่ถ้าฉันไม่ตามมาถึงธนาคาร ฉันก็คงไม่เห็นนิสัยที่แท้จริงของแก ว่าแกเป็นคนยังไง
คุณป้า คุณป้าฟื้นแล้วเหรอคะ
นี่มันอะไรกัน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ว่าเขาวางยาป้าจุ๋มแล้วพามาธนาคาร เพื่อยักยอกเงินป้าค่ะ
จริงเหรอวะ อะไรที่ทำให้หนูกล้าทำได้ถึงขนาดนี้
ก็เป็นเพราะป้าจุ๋มนั่นแหละป้าจุ๋มรักแต่พี่ออม เงินทองอะไรก็ให้แต่พี่ออมหมด ให้แต่พี่ออมหมด วาก็หลานเหมือนกัน ทำไมไม่คิดจะให้วาบ้าง
ไม่ใช่แบบนั้นนะวา ป้ารักหลานทุกคนเท่ากัน แต่ที่ป้าไม่ให้วา เพราะวาเอาเงินไป แล้ววาก็ไม่คืนป้า แต่อย่างออมเขาเอาเงินไปทำธุรกิจ เขาได้กำไร เขาก็เอามาคืนป้า แต่วาไม่เคยให้อะไรป้าคืนมาเลย นอกจากจะมาสูบเงินป้า
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะว่า แกไม่ควรทำแบบนี้กับป้าจุ๋ม ผู้มีพระคุณของแก การที่แกเนรคุณคนที่มีบุญคุณ คือสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุด
กลับตัวกลับใจตอนนี้ยังทันนะวา อย่าปล่อยให้ความโลภมันมาครอบงำ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วก็ปรับปรุงตัวด้วยนะว่า ฉันเตือนแกด้วยความหวังดี
รู้แล้วนะพี่ออม
แต่ตามกฎหมายแล้ว การกระทำผิดของคุณวา ในการตั้งใจยักยอกเงินขนาดนี้ ทางธนาคารต้องแจ้งตำรวจค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วฉันก็ถ่ายหลักฐานเก็บไว้แล้วด้วย
วาขอโทษนะคะ อย่าแจ้งตำรวจเลยค่ะป้าจุ๋มพี่ออม ช่วยวาด้วย
ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณป้า มันเป็นความผิดของผู้หญิงคนนี้
ค่ะ แต่ฉันเชื่อว่าหลังจากนี้หลานสาวของดิฉันคงได้รับบทเรียนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ บทเรียนครั้งนี้เป็นบทเรียนอันใหญ่หลวงของวาเลยค่ะ วาขอโทษค่ะ วาสำนึกผิดแล้วจริงๆ อย่าเอาเรื่องวาเลยนะคะ นะคะคุณพนักงาน วาจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ป้าจุ๋มพี่ออมช่วยวาด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก